นี่นะครับผมได้ปลาบึกมานะฮะเดี๋ยวผมจะทำปลาบึกลวกจิ้มนะครับก็จะหั่นปลาบึกนะฮะแล้วก็หั่น ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับจริงๆถ้ามีขึ้นช่ายนะครับก็จะดีมากแต่อันนี้ไม่ได้ซื้อมานะครับมีแค่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะใส่รากผักชีสักหน่อยนะฮะต้นหอมผักชีนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราก็มาหั่นกันก่อนนะครับ หั่นเป็นชิ้นนะฮะ ลวกข่าตะไคร้นะครับต้มนะครับ เอาไว้ดับกลิ่นนะฮะ แล้วเราก็จะทำการลวกปลาบึกนะครับ ใส่เกลือสักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวพอต้มนะครับตัวใบมะกรูดตะไคร้นะครับ เราก็รากผักชีได้ที่นะฮะแล้วก็น้ำเดือดนะครับเราก็จะตัก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยออกนะฮะเพื่อที่จะ ได้ง่ายจากการลวกปลาบึกนะครับ ตักใบมะตะไคร้ใบมะกรูดออกนะครับ จริงๆอันนี้ก็นานเกินไปด้วยซ้ำนะฮะ จริงๆถ้าออกเขียวๆสักหน่อยกำลังดีนะครับ จะมีขึ้นช่ายจะหอมนะครับเราไม่มีขึ้นช่ายเพราะเราไม่ได้ซื้อมานะฮะ ใครจะใช้ใบกะเพราก็ได้นะครับ เราได้น้ำสมุนไพรแล้ว ลวกจะได้ง่ายครับ ไปก่อน ทีนี้เราก็เอาปลาบึกลงไปลวกนะเราจะไม่ลวกนานนะครับถ้านานมันจะเหนียว ไม่ต้องคนนะครับ น้ำข้าวทิ้งไปนะครับ คือจริงๆเราลวกเนี่ยมันก็ไม่ติดมาหรอกครับ แต่ว่าเวลาช่วงที่เราตักมัน อาจจะติดไม่ได้ นี่เราก็ ลวกออก ถ้านานอาจจะเหนียวนะครับ ลวกพอสะดุ้ง ปลาตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราทำน้ำจิ้มสักหน่อยนะครับ น้ำจิ้ม สำหรับลวกจิ้มนะฮะ ใส่พริกลงไป กระเทียม มะนาวนะครับ เอาหั่นไว้ก่อน นี่ครับชูรสสักหน่อย น้ำตาล มะนาวครับ แล้วก็น้ำปลา อย่าใส่เยอะนะครับน้ำปลา ที่ปลารสมันเค็มมาก นิดหน่อยนะฮะ จริงๆถ้ามีน้ำกระเทียมดองนะครับเหยาะสักหน่อยนึงนะครับ ร้อยครับ ตักใส่ถ้วย ต้นหอมผักชีสักหน่อยนะครับ ใส่ นี่แหละครับเสร็จแล้วนะครับ ปลาบึกลวกจิ้มนะครับ ปลาบึกลวกจิ้ม เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับน้ำเข้มข้นเลยนะฮะ มันจะได้แบบถึงเนื้อถึงน้ำหน่อยนะครับ ลองดูสิสักชิ้น เราต้องเซ็นเซอร์นะครับ เขาห้ามโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเราต้องเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าซื้อไปเยอะนะครับโฆษณาไม่ได้ก็เลยว้าวุ่นเลยทีนี้นะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ โฆษณาไม่ได้แต่เราตุนไม่เยอะเราก็ นะครับวันละนิดวันละหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องนะครับ เซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะครับ ปลาบึกลวกจิ้มนะครับ หนังมันจะเป็นกึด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 เลยนะครับ คือถ้าลวกนานมันจะเหนียวนะครับ ลวกพอสะดุ้งนะครับ ยอดครับ